สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับพบกับผมรังสรรค์ออนทัวร์ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ กำลัง เดินไปเอารถนะครับ เดี๋ยวจะไปรอขึ้นงานนะครับ เช้าแล้ว ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ประมาณ ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยเมตรได้ เดินแป๊บเดียวเหงื่อออกเหมือนกันนะ <laughs> นี่ก็เป็นทางเข้านิคมนะครับ ทางเข้านิคม เข้ามาก็จะเจอลานอยู่อย่างเงี้ย ลานกว้างๆ ผมก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ ตรงรั้วสีชมพูนี่แหละ แต่ผมอยู่หลังอู่นู้นนะครับ รถจอดอยู่ข้างหลัง รถยังจอดอยู่ในอู่อยู่นะครับ เมื่อวาน เอ่อ เช็คอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ยังจอดอยู่นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขึ้นงานเสร็จแล้วนะครับ กำลังจะออกเดินทางนะครับ นี่ก็ เกือบจะ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ขึ้นงานเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ส่งพรุ่งนี้ไม่น่าจะทันนะครับ น่าจะเป็นส่ง วันพุธนะครับ คือเสียเวลายาวนานมากนะครับ แม่แก่เสียนะครับ แต่ก็ซ่อมจบไปแล้ว รอบนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่ามัน ผมก็เก็บจน เก็บจนแบบทุกอย่างแล้วอะนะครับ ถ้าเหลือก็น่าจะเหลือแต่ อ่า อะไรอะ ล้างจระบีลูกปืนล้ออะไรประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยว ให้มันครบปีก็ค่อยล้างนะครับ ส่วน ส่วน ส่วนอื่นๆ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าเก็บจนไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วนะครับ ถ้ามีก็น่าจะเป็นพวก ลูกมงลูกหมากอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คงไม่เยอะหรอก หนักสุดก็คงจะเป็น อ่ารอบที่แล้วนะครับ ที่ยกคัดทำอะไรไปก็หมดเกือบเกือบหมื่นนะครับ ก็ตีซะว่าหมื่นแหละ ไม่ใช่เกือบเกือบหมื่นหรอก ตีซะว่าหมื่นนะครับ ก็ ลองดูอีกสักตั้งนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ ที่แนะนำกันเข้ามานะครับ อ่า น้อมรับนะครับผม นั่นไง มอไซค์เวฟที่ผมขายไปนะครับ ก็เสียดายอยู่นะครับ <laughs> แต่ทำไงได้อะต้องทำรถคันนี้ให้มันวิ่งได้หาเงินได้ก่อนนะครับ โอ้ ลั่นโปะเลย มาครับ ก่อนออกเดินทางเที่ยวนี้นะครับ หาเงินซื้อข้าวกินหน่อยนะครับ หาค่าคอมมิชชั่นหน่อยนะครับ อ่า ก็เป็นหางนี้เลยนะครับ หางสองคันนะครับ จดทะเบียนครั้งแรกก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ หางยืนทรงสวยนะครับ ไม่เอียงไม่บิดนะครับผม หางไม่เคยล้มไม่เคยลงนะครับ ทรงสวยๆเลยนะครับ ล้อมีให้ครบนะครับ ล้อกระทะมีให้ครบนะครับ สภาพก็ตามนี้เลยนะครับ มีอ่าเหล็กให้เสียบท้ายด้วยนะครับ ไอ้หมายถึงเบ้าให้เสียบเหล็กท้ายนะครับ ล้อมีให้ครบนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ไม่คดไม่บิดนะครับ ชัดซีสวยๆนะครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ารถใช้งานอยู่นะครับ อ่า รถใช้งานอยู่ เพียงแต่ว่าตัวแม่ขายไปนะครับ ตัวลูกไม่ได้ขายนะครับ เขาซื้อแต่แม่ สามเหลี่ยมไม่คดไม่งอนะครับ บังเกอร์ไม่พับไม่หัก สภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ล้อหน้าล้อหลังเดี๋ยวมีให้นะครับ พร้อมยางเลย สีไม่สวยอย่างเดียวนะครับ แต่ก็จะให้ผมทำสีให้ก็ได้นะครับ แต่เป็นสีแบบธรรมดาเนาะนะครับ ทำสีติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้ได้นะครับ ทำสีให้ได้ เดี๋ยวสาดให้นะครับ ในเล่มมันเป็นขาวน้ำตาลนะครับ ก็ตามสีเดิมมันเลย อ่ะมีตะกร้าใส่ผ้าใบนะครับ สภาพโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะรถใช้งานอยู่ ขาย อ่า ตัวแม่มันไปนะครับขายตัวแม่มันไป ก็เหลือตัวลูกเขาถอดล้อไป <laughs> นะครับถอดล้อไปใส่อีกคันหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ามีคนซื้อเดี๋ยวจะเอามาใส่ให้ครบเลยนะครับ นั่นแหละตามนั้นเลย ท้ายก็มี นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เสียทรงนะครับ ก็มีถอยโดนบ้าง นะครับส่วนเอกสารนี่เลยครับ หน้าเล่ม คือเล่มอยู่ในออฟฟิศนะครับผมคัดสำเนามานะครับ ก็ชัดเจนนะครับ รายการจดทะเบียนชัดเจนนะครับ ไม่ใช่หางเถื่อนนะครับไม่ใช่หางที่ไม่มีทะเบียนนะครับ เสียงมันอาจจะไม่ประสานกับภาพนะครับเพราะว่าผมใช้ภาคเอาเนาะ นะครับเสียงรบกวนมันจะได้ไม่เยอะ รายละเอียดนะครับอื่นๆโทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สอง นะครับ หางพร้อมใช้เลยนะครับ หรือจะเอาไปสภาพนี้นะครับราคามาว่ากันนะครับ อ่าเสนอราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อผมมาโดยตรงเลยก็ได้นะครับ หรือจะเข้าไปดู อ่า หางนะครับหรือตัวลูกนะครับที่ออฟฟิศนะครับ อยู่ที่หินกองสระบุรีนะครับ โทรมาสอบถามเส้นทางผมได้นะครับ ราคา อ่าที่ตั้งไว้เนี่ยเป็นราคาต่อรองนะครับ ไหวเท่าไหร่นะครับซื้อได้เท่าไหร่ก็ลองมาว่ากัน นะครับหรือจะให้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คิดตามหน้างานนะครับ หรือจะให้บิ้วทำสีให้นะครับสีแบบเป็นสีแบบธรรมดาเนาะ ก็เอาสีน้ำตาลสีขาวธรรมดาของเดิมมันนั่นแหละนะครับแปะสติกเกอร์ให้นะครับก็ มาคุยกันนะครับ เรื่องราคาคุยกันได้นะครับ คือ อ่าราคานี้นะครับเป็นราคาที่เจ้าของเจ้าของหางเขาตั้งมานะครับผมก็ เอ่ยขายตามที่เขาบอกนะครับแต่ถ้า อยากได้ ราคาไหนก็ลองคุยนะครับ จะคุยกับผมก็ได้ เดี๋ยวผมส่งสารให้ นะครับ เดี๋ยวผมส่งสารให้คุยกับเจ้าของหางให้ นะครับ หรือจะเอาเบอร์เจ้าของหางโทรไปคุยก็ได้นะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ แต่เบื้องต้นก็คือราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท พร้อม พร้อมใช้อะครับ พร้อมใช้ พร้อมทะเบียน พร้อมลากเลย มาเอาได้เลยนะครับ มาลาก เอารถมาลากเอาได้เลย นะครับ คือ คุ้มนะ หาง ราคานี้นะครับ คุ้ม ก็ทรงมันดี ทรงมันสวยนะครับ ไม่บิดไม่บุบนะ เพราะหาง อ่า มีอีกหางหนึ่งที่เขาซื้อมาจากจังหวัดตรังนะครับ สภาพเย็นกว่านี้นะครับ ซื้อมาแสนหก สภาพเย็นๆเลย <laughs> นะครับ แสนหก ก็ ใหม่แค่สีนะครับ หางตัวนั้น แต่ก็ขายไป ซื้อมาแสนหก แต่ก็มีคนซื้อต่อนะ ก็ขายไปเท่าทุนนะครับ ตัวนั้นอ่ะ แต่ตัวเนี้ยขายแบบ ขายแบบไวนะครับ ขายแบบไว แต่ก็ไม่ใช่ว่า ขายแบบไวก็ไม่ใช่ว่าจะกดราคากันนะครับ <laughs> ก็มาคุยราคากันนะครับ คุยได้นะครับ ก็ลดได้ค่า น้ำมันค่าอะไรมาลากได้อยู่นะครับ อันนี้ร้องขายไม่ได้ร้องขายแพงนะครับ แต่ถ้าทำสีทำอะไรเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะราคามันจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็คือราคาแบบ คือราคาที่ผมคุยให้นะครับ ราคาที่ผมคุยให้ได้ ผมก็คุย นะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สอง นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตขายของนะครับ เพราะว่า <laughs> เที่ยวที่แล้วโดน โดนไปเยอะ เจ็บไปเยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟัง เอา สายพานแอร์ร้องซะแล้ว <laughs> น้ำยาแอร์จะหมดแน่เลย เดี๋ยวรอให้มันเงียบก่อน อ่ะ เงียบแล้ว เดี๋ยวจะสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะครับ ที่ยกคลัตช์นะครับ คือรวมกับไอ้ที่ทำ delay start เลยเนาะ delay start เก้าร้อยนะครับ อ่า เริ่มต้นเลย delay start เก้าร้อยนะครับ แล้วก็มาซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรมายกคลัตช์นะครับ หมดหนึ่งเอ้ย หมด สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ตีว่า สามพันเจ็ดร้อย นั่นแหละ นะครับ เก้าร้อยบวก สามพันเจ็ดร้อย นะครับ เป็นเงินเท่าไหร่แล้ว เก้าร้อยบวก สามพันเจ็ดร้อย เธอคิดตังค์ให้หน่อย กดเครื่องคิดเลขให้หน่อย เก้าร้อย บวก สามพันเจ็ดร้อย บวกแปดร้อยเจ็ดสิบบาท แปดร้อยเจ็ดสิบนี่คือปั๊มบนกับสายนะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบบาท แล้วก็ อ่า ปั๊มล่าง สองพัน บาท ค่าแรง ค่าแรงกับ อ่า ค่าน้ำมันวิ่งเอารถไปซื้อของนะครับ สองพัน บาทนะครับ เป็นเงินเท่าไหร่ อ่า นี่นะครับ เก้าพัน นะครับ เห็นไหมเอ่ย เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็หมดเลย <laughs> เงินผมเกลี้ยงตับเลยนะครับ ขายมอไซค์มา หนึ่งหมื่น บาท ก็ ขายผมก็ไม่ได้ขายให้ใครหรอก ก็ขายให้น้าช่างนั่นแหละ เพราะว่าหนึ่งผมไม่มีรถมอไซค์แล้ว ผมก็จะได้ยืมแกขับไป ซื้อกระพงกับข้าวหรือขับกลับห้องเวลาแบบไอ้นี่ขับไปส่งแม่บ้านอะไรเงี้ย เอาตะกร้าพงตะกร้าผ้าไปไว้ ก็ได้อยู่นะครับ ก็เลยขายให้น้าเขา แต่ถ้าผมขายให้ ข้างนอกมันก็น่าจะได้อยู่หมื่นหนึ่งหรือหมื่นสองนะครับ แต่ว่าอาศัยว่าขายให้น้าเขาถ้าผมมีเงินผมก็จะมาซื้อคืนมาไถ่คืนนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็แล้วไปนะครับ ก็ยืมน้าเขาใช้ไป <laughs> เพราะว่าผมไม่เหลือแล้วนะครับ ขายไปเอามาซ่อมรถหมดแล้วนะครับ เที่ยวนี้ก็เติมน้ำมันมาอะไรมาก็ สู้กันต่อไปนะครับ หวังว่าน่าจะจบแล้วแหละนะครับ ส่วนเรื่องหางก็ยังไงก็ติดต่อผมมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาขายของอย่างเดียว <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ รังสรรค์ออนทัวร์ ลาไปก่อนนะครับ สำหรับเที่ยวนี้ เอ้ย สำหรับคลิปนี้นะครับ เที่ยวนี้ผมไปจังหวัดตรังนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ